กว่าเขาค้อจะสงบเป็นแหล่งท่องเที่ยวในวันนี้ ในอดีตมันคือสมรภูมินรกของเหล่านักรบกล้า หลายหมู่เหล่า ผมจะเล่าให้ฟัง ซึ่ง มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นบนเขาค้อในครั้งนั้น ซึ่งผม กับเพื่อนๆทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามจากค่ายปักธงชัย ก็ได้ไปรบมา วันนี้ผมจะเริ่มด้วยตอน วีรกรรมพลร่มป่าหวายสมรภูมิเขาค้อ ย้อนไปในอดีตนานมาแล้ว ดึกสงัดคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนเดือนมืด เหนือท้องฟ้าเขาค้อซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการสำคัญอันแข็งแกร่งของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ หรือว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ทหารพลร่มป่าหวายจากค่ายเอราวัณ ของศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี กำลังกระโดดร่มแหวกเวหาฝ่าความมืดลงไปที่เขาค้อ เพื่อทำภารกิจกวาดล้างทำลายโจมตีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อ ซึ่ง ผกคเขาค้อส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่าม้ง ที่เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย เพราะหลงเชื่อว่า เมื่อประเทศไทยปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์แล้วทุกคนจะเสมอภาค ทุกคนจะเสมอภาค ไม่มีคนจนไม่มีคนรวยทุกคนคือสหายนั่นเอง คืนนั้นเสียงปืนอาก้าและปืนกลจานรวมทั้ง ปืนกลปตอ สิบสองจุดเจ็ด ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อ ก็คำรามขึ้นทียิบ กระสุนสองวิถี สีเขียวสีแดงพุ่งปรูดปราดทั่วเขาค้อ ลูกหัวทองแดงขนาด เจ็ดจุดหกสอง ของปืนกลปตอ พุ่งเข้าหาร่างของทหารพลร่ม ที่กำลังลอยตัวอยู่เหนืออากาศ คืนนี้โชคไม่เข้าข้างนักรบจากค่ายเอราวัณเอาซะเลย มัจจุราชกำลังพุ่งเข้าหาพวกเขา คนแล้วคนเล่า พกคเขาค้อกำลังยิงต่อต้านการลงพื้นของทหารพลร่มป่าหวาย อย่างหนาแน่นและก็รุนแรง กระสุนปตอและ เอ เค สี่สิบเจ็ด พุ่งเข้าร่างของทหารพลร่มป่าหวายค่ายเอราวัณ คนแล้วคนเล่า เลือดสีแดงสดของนักรบไทย นามทหารพลร่มป่าหวาย ไหล ราดรถลงสู่เขาค้อ ชีวิตดับดิ้นกลางเวหา วิญญาณล่องลอยออกจากร่าง ตั้งแต่ยังลอยอยู่กลางอากาศ ทหารพลร่มป่าหวายหลายคนตัดสินใจตัดสายร่ม ทิ้งตัวลงสู่พื้น ซึ่งเป็นป่าดงดิบที่รกทึบ ทั้งที่พวกเขายังไม่ถึงพื้น แต่ ทุกคนบอกกับตัวเองว่า ขอไปตายเอาดาบหน้า ดีกว่าตกเป็นเป้ากระสุนปตอของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ที่จะต้องถูกยิงตายกลางอากาศ ทหารพลร่มป่าหวาย คิดและตัดสินใจตัดเชือกร่ม ทิ้งร่างลงสู่พื้นซึ่งอยู่สูงลิบๆยามวิกฤตแบบนี้นักรบกล้า ทหารพลร่มจากป่าหวายค่ายเอราวัณ คิดและทำแบบนั้นจริงๆในวันนั้น คนแล้วคนเล่าที่ตัดสินใจตัดสายร่มปล่อยร่างให้ลอยลิ้วลงสู่พื้นด้านล่าง เสี่ยงดวงเอาว่าจะตายหรือจะรอด ทหารพลร่มป่าหวาย หลายนายรอดจากคมกระสุนของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ลงมาได้ แต่ก็ต้องเจ็บและตายเมื่อร่างของเขา กระแทกเข้ากับ พื้นดินและโขดหินบนเขาค้อ คนที่รอดตาย แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ เพราะเมื่อลงถึงพื้น เขาถูกร่มกระชาก ไปกระแทกเข้ากับโขดหินและต้นไม้ เพราะคืนนี้สภาพอากาศ มีลมแรง ยากแก่การควบคุมร่ม อีกอย่าง ก็เป็นคืนเดือนมืดที่มืดมิดอีกด้วย การลงพื้นก็จะกระจัดกระจายกัน ทันทีที่พวกเขาลงถึงพื้น เสียงปืนเสียงระเบิดของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ก็คำรามขึ้นมาถี่ยิบ ฉากการยิงต่อสู้กันของทหารพลร่มป่าหวายกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อก็เริ่มขึ้น ผกคเขาค้อยิงต่อสู้เหมือนกับผึ้งหวงรัง และหวงน้ำหวาน ฝ่ายทหารพลร่มจากป่าหวาย สู้เพื่อที่จะเอารังผึ้งและเอาน้ำหวานของผึ้ง การยิงถล่มกันจึงดังสถานเขาค้อ ในคืนอันมืดมิด เสียงปืนเสียงระเบิดดังกึกก้องมีแสงสว่างวาบวาบ จากการระเบิดตูมตูมของ ระเบิดขว้างและก็จรวด อาร์ พี จี เสียงปืนเสียงระเบิด บนเขาค้อในคืนอันมืดมิดดังสนั่นหวั่นไหว ทหารพลร่ม ได้ยิงต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ อย่างหนักหน่วงรุนแรง เสียงปืนเสียงระเบิดดังกึกก้องเขาค้อ การยิงต่อสู้กันยืดเยื้อยาวนาน สร้างความสูญเสียให้กับทั้งสองฝ่าย แต่ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อมีมากกว่าและได้เปรียบชัยภูมิ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ทหารพลร่มป่าหวาย แม้จะสังหารฝ่ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ไปได้จำนวนมาก แต่ก็ตกอยู่ในวงล้อมของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อซะแล้ว ทหารพลร่มป่าหวายหลายนายได้รับบาดเจ็บหลายนายเสียชีวิต หลายนายพิการไม่สามารถที่จะสู้รบต่อไปได้ เหตุการณ์บนเขาค้อคืนนั้น เป็นฝันร้าย ที่ไม่รู้ลืมของทหารพลร่มป่าหวาย เป็นเรื่องเล่าขานมานาน มาจนถึงวันนี้ เสียงปืนเสียงระเบิดที่ทหารไทยปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อยังคงดังเรื่อยมา และรุนแรงยิ่งขึ้น นับจากปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ฉากการรบใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาค้อได้แผ่อิทธิพลออกไป ในพื้นที่ภูมิภาคภาคเหนือ ทางกองทัพภาคที่สามของไทย นักรบไทยจากหลายหน่วยคนแล้วคนเล่าที่ได้พลีชีพ ในสมรภูมิแห่งนั้น เมื่อเขาค้อและพื้นที่ใกล้เคียงเป็นพื้นที่สีแดงเป็นเขตยึดครองอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ กองทัพภาคที่สาม โดยกองกำลังสุระโดยกองกำลังภาคที่สาม จึงได้เปิดยุทธการเสือดำขึ้น เพื่อปราบปรามทำลายกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ เขาค้อ ให้หมดไป และ นำความสงบสุขกลับมาสู่แผ่นดินเขาค้อ กองทัพภาคที่สามได้นำพระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปฏิบัติเพื่อดับไฟเขาค้อให้ดับลง ยุทธการเสือดำ ถูกกำหนดขึ้นโดยการสร้างทางขึ้นไปบนเขาค้อ จากแคมป์สนทุ่งสะดอกพง ผ่านเขาย่าไปถึงบ้านหนองแม่นา เพื่อนำความเจริญเข้าไปให้ถึงชาวเขาเผ่าม้ง นำความกินดีอยู่ดีไปสู่พวกชาวเขา เพื่อดับไฟที่ร้อนแรงลง ชาวเขาผู้หลงผิดที่เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ก็จะได้กลับเข้ามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ความสงบร่มเย็นก็จะกลับมาสู่แผ่นดินเขาค้อ นี่คือศาสตร์ของพระราชา ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในยุทธการเสือดำ มีทหารหน่วยต่างๆจากกองทัพภาคที่สามเข้าร่วมปฏิบัติการหลายหน่วย อาทิเช่นชสี่ พันสี่ รสี่พันสี่ รสี่พันสอง ทหารรับจ้างจากลาว ทหาร เค เอ็ม ที จีนคณะชาติก๊กมินตั๋ง กองพลเก้าสิบสาม ทหารพรานปตทหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ทหารม้ายานเกราะ และที่ขาดไม่ได้คือ ทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามจากค่ายปักธงชัย หน่วยรบที่โจทย์กันว่า เสือกทุกที่ที่มีการรบ ก็ถูกส่งเข้าไปรบที่สมรภูมิเขาค้อ หลายกองร้อย เท่าที่ผมจำได้ก็มีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่ศูนย์กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่หนึ่ง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่เจ็ดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสี่แปด กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งสอง กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองศูนย์ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้ เจ็ด กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าห้าเก้า และกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกศูนย์ และอีกหลายๆกองร้อยที่ไม่ได้เอ่ยนาม ครั้งนั้นพันเอกอรรถพลจบกลศึกจากค่ายปักธงชัย ได้รับคำสั่งจากพันเอกวันชัยอัมพุนันท์ผบ.ค่ายปักธงชัยให้นำกำลังทหารพรานทั้งหมดขึ้นไปปฏิบัติการ ที่เขาค้อโดยให้พันเอก อรรถพลจบกลศึก เป็นหัวหน้าส่วนแยกที่ สิบสาม ชก ที่ สิบสาม นะครับ เขาค้อ ให้พันตรีพโยมเกตแก้วเป็นรองหัวหน้าส่วนแยก ซึ่งพันเอกพิจิตรกุลวานิชรองผบ.พลรสี่ เป็นผบ.กองกำลังเขาค้อ พันเอกสุรเชษฐ์ เด เดชาเดชาติวงศ์ผบ.สสสี่นะครับเป็นเสนาธิการกองกำลัง พันตรีประวิตรกลิ่นทองเป็นผสสเป็นฝสสนะครับ สงครามสมรภูมิเขาค้อกำลังจะเกิดขึ้นแล้วกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว รับรองว่าดุเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอน โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับ รับรองว่าสนุกตื่นเต้นสะใจคอสงครามอย่างแน่นอน ผมก็ได้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดไว้ เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงทั้งหมดและก็จะพยายามลงภาพประกอบในเหตุการณ์เขาค้อให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับผม ส่วน ตอนต่อไป ก็จะดูเดือดเลือดพล่านไม่แพ้กันนะครับโปรดติดตามต่อไปนะครับ